โอ้แม่ร่วง อะไรวะ ไปออกกำลังกายกันทุกคน เป็นไปได้ เหนื่อยค่ะ หอไกลมาก บรรทัดทองคุณพี่
ชั้นสองค่ะ
ไปค่ะ โอ้ สภาพ หลังจาก โยคะ แล้วก็ cardio เล็กๆ เดี๋ยวจะไป วิ่งต่อ เอาหน่อย พอแล้ว ฉ่ำมาก อุ้ย รู้สึกสุขภาพดี ออกกำลังกายวันแรกรู้สึกแบบสุขภาพดี ฉ่ำ เรากำลังจะกลับหอถูกไหม เอ๊ะทำไมเหมือนฝนตก นั่นแหละกำลังจะกลับหอแล้วก็เดี๋ยวจะแวะกินข้าวมันไก่ก่อน ข้าวมันไก่ไหหลำตรงบรรทัดทองโอ้ทุกคน คือคือข้าวมันไก่ มันอยู่ตรงแถวแถวหนึ่งนมนัวอร่อยมาก เราเรารู้สึกมันอร่อย ใช่ คือเรายังไม่เคยกินเจ้าอื่นด้วย แต่รู้สึกว่าร้านนี้อร่อย ไปหากินได้ห้าสิบบาทเองสี่สิบห้าสิบ แต่เดินก่อน เพราะมันเหมือนฝนตก คิดไปเองมั้งแยกหนึ่งนมนัวใช่ไหมแยกไฟแดง มาอยู่ตรงนี้ นี่ข้าวมันไก่ไหหลำอร่อยมาก นี่ เราชอบกินผสม อร่อยมากมีน้ำชาด้วย คือซอสซีอิ๊วหวานใช่ปะ นี่ เทปเลย โอ้ my god มาน้ำซุปมาไว้นี้ แล้วก็ กิน ตอนนี้ก็คือเรากลับมาอาบน้ำแต่งตัวที่หอใช่ไหม แต่งหน้าเขียนคิ้วเนี่ยมีคิ้วแล้วเรียบร้อย สวยงาม เราจะไปคณะเนาะไปนั่งอ่านวิจัยแล้วก็ไปหาเพื่อนๆน้องๆนะคะ ชาว Step Out เล่าก่อน ก็คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ จริงๆมันคือช่วงปิดเทอม แต่ว่าเราอะคือปีสามขึ้นปีสี่ถูกปะมันคือช่วงฝึกงาน อ่ะ เราฝึกงานอยู่ที่สถาบันวิจัยโลหะและวัสดุ นี่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ไอ แต่ว่าประมาณ week สอง week แรกอะอาจารย์ที่แบบดูแลเราในการทำกับในการทำวิจัยอะเขาแบบว่าเขาบอกว่าสอง week แรกมันคือการแบบฝึกอ่าน report แล้วก็หาข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะงั้นมันก็คือไม่ต้องเข้าก็ได้เออหรือจะเข้าไปนั่งอ่านก็ได้ แต่อาจารย์เขาไม่ได้อยู่standby ตลอดเนาะเออเพราะฉะนั้นเราจะเข้าคณะไปนั่งอ่านวิจัยกัน แล้วก็ไปหาน้องๆอย่างที่บอก
สุปชัย เรื่องมีอยู่ว่าเราอยู่ที่ชั้น สิบสองจุดห้า เรามาตากแอร์ เพราะว่านี่คือห้องซ้อมของชมรมเรา แต่ว่าเราไม่ได้มาซ้อม เรามาให้กำลังใจน้องๆ กับงานที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ และนี่คือวิจัยอันหนึ่งที่เราไปเจอมา ซึ่งมันเป็น experiment ว้าย สวัสดีความโชคดีก็คือวันนี้มาอ่านที่นี่ได้ เพราะเพราะว่าน้องๆเก็บผ้าก็เลยแบบยังไม่ได้ตุ้มตามกันมาก
โอเคทุกคนขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบเอ็ดอ่ะ ก็คืออย่างที่เห็นเนาะไปดูน้องๆซ้อมมาแล้วก็ไปอีทข้าวไปหากินข้าวกับน้องๆมา ที่ถามญาติได้สิ่งนี้มาด้วย คือมันอยู่ตรงสวนหลวงอะทุกคนไอซ์สเก็ตเครปเนาะมันมีทั้งเป็นเครปแล้วก็เป็นแค่ไอติมเฉยๆ อร่อยมาก แล้วก็ราคาน่ารัก อืม custom เองได้อันนี้เรา custom มามีแป้งวานิลา เนยถั่ว สตรอเบอรี่กีวี แล้วก็ไอติมวานิลา เพิ่มซอสเป็นคาราเมลกับสตรอเบอรี่ เก้าสิบบาท ทีนี้มา plan ของเราดีกว่าว่าคืนนี้เราทำอะไรบ้าง เนื่องจากว่าวันนี้เราไปอ่านวิจัยมาจบแล้วอันนึงฉะนั้นเราก็จะกลับมาเขียนลงสมุด เพื่อที่จะได้เอาไปคุยกับอาจารย์ได้ว่าเราได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ไปได้วิจัยอีกอันนึงมา ถ้าเกิดว่าเขียนนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะอ่าน ถ้าไม่เสร็จหรือว่าดึกก่อนอยากนอนอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ อืม ทุกคนอร่อย อร่อยดี มันคือร้าน ร้านอะไรสักอย่างไดโนเสาร์แล้วขึ้นไว้
ทุกคนเสร็จแล้ว จากทั้งหมดที่อ่าน มีประมาณสิบล้านย่อหน้า เข้าเลยย่อหน้าเดียว โอเค next research
หลังจากที่เราอ่านวิจัยยาวๆก็ถึงเวลาแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสามสิบเจ็ดโอ้ เรามีสอนทุ่มหนึ่งใช่ไหม เพราะงั้นเราก็ต้องมาเตรียมก่อนว่าจะสอนอะไรบ้าง แต่วันนี้น้องๆ request ว่าจะเรียนลำดับอนุกรมอนันต์นั่นเอง อือหือสอนเสร็จแล้วไปหาข้าวกินกัน วันนี้รู้สึกอยากกินที่เป็นแบบ กุ้งดองแซลมอนดองใดๆหากัน โอเคทุกคนเรากลับมาแล้วกับของกินมากหน้าหลายตา มีสองอัน ว้าว อันนี้ของคาว ส่วนอันนี้ชื่อมันคือเสี่ยวหลงเปาทอด ไส้ลาวา something ไข่เค็มมั้ง ความตลกคือเขาให้ตะเกียบมาสองอันอะเขาคิดว่าเรากินสองคน แต่หนูกินคนเดียวค่ะ โอ้ โอเค ข้าวญี่ปุ่นยี่สิบบาท ซื้อเป็นแซลมอนกับกุ้งมา อย่างละหกสิบบาท กุ้ง
A few moments later.
กลับมาแล้ว ปากเบลอเลย <laughs> ว้ายไส้ออกไหมนะชิมกัน ฮึบ ร้อน โอ้ยแม่ เข้าสู่วันพุธก็คือวันที่ต้องไปหาอาจารย์อ่าฮะเข้าสถาบันนั่นเอง เช็ค list journal อะไรไปบ้าง อะไรล่ะ iPad สรุปของเรา อันนี้ logbook มั้ง ถือเถอะหนัก เพื่อความเรียบร้อย เราไม่จำเป็นต้องพกทุกอย่าง บัตรพนักงาน ไปเจอกันที่สถาบันช่ำๆใช่ไหมจะยังไม่ได้ทาลิปแต่สวยมาก ไอ้ซากที่กินเมื่อวาน เยอะมาก ถึงห้องแล้ว เรียบร้อย เป็นห้องที่เรา คือเหมือนจะเป็นห้องแลบของอาจารย์แต่ว่า คือเราเข้ามานั่งในนี้ประจำอ่าเดี๋ยวนั่งอ่าน paper ต่อ นิดๆหน่อยๆเพราะว่ายังอ่านไม่จบ คุยกับอาจารย์เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เราจะไปหาข้าวกิน เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เราไปหาข้าวกินหอไหนกัน ไม่โฟกัสด้วยซ้ำ
อุ้ย ฉันออกกล้องคนดังหรือเปล่า
และนี่คือเพื่อนตั้งแต่ตอนมต้น
ใช่ มาเจอกันเพราะว่าฝึกงานอยู่ตึกข้างหลัง
เพราะว่ากินข้าวคนเดียว
อุ้ย
ทั้งคู่
introvert introvert สองคน
<laughs> นี่ทำไมสองคนมาเจอกัน ไม่เลยคือมาเจอช็อตเมื่อกี้คือกำลังตักข้าวเข้าปาก
เออ ไม่แล้วคือจำหน้าคือพอจำหน้าได้อยู่
ค้าง
แต่ว่าแบบปกติอะก็แบบเห็นเห็นแนนใน story อะปล่อยผมบ่อย
เออ อ่า
แล้วพอแนนมัดผม แนนเขียนคิ้วด้วย แนนเขียนคิ้วด้วย แนนเขียนคิ้วด้วย
เอ้ามึง
คือแบบว่ามันก็ต่างจากมมต้นเยอะใช่ไหม
อ่าใช่
A few moments later.
วันนี้จะอยู่สักถึงสักประมาณสี่ห้าโมงแล้วก็ค่อยกลับ เพราะว่าถ้ากลับไปหอเลยเนี่ย เราจะนอนอย่างเดียว ได้เวลากลับหอแล้ว หาอะไรกิน มีร้านเค้กร้านหนึ่งมันน่ากินมาก มันแบบ มีกาแฟด้วย เดี๋ยวไปดู
จะมีซอสกวนสวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านชื่นตาคาเฟ่นะคะ ถ้าสนใจเค้ก homemade อ่าก็เชิญเรียนเชิญได้นะคะ เราจะมีเค้กลงตู้ทุกวันนะคะ จะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ในซอยจุฬาสิบสองนะคะ อยู่ติดกับร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันสาขาสองอะค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขาเยอะๆ
แล้ว อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่นะคะ ลองมาทานกันดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ กำถึงห้องแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้ว ไปกินเค้กกันดีกว่าทุกคนเห็นขนาดกล่องปะบางอันมันมันสูงเท่ากล่องนี้เลยอะแต่นี้มันเป็นชีสเค้กเนาะจะประมาณครึ่งหนึ่ง เนื้อเนียนละมุนตุ้นมาก ฝากเพื่อนซื้อ เค เอฟ ซี ไว้ ก็เลยจะเดินไปเอาที่ไอเฮาส์ อันนี้คือผู้ที่เอา สิ่งนี้มาให้เรา
ว้าวโดนัทไก่
เป็นโดนัทที่เหมือนอะไรนะ
เหมือนคิดไปคิดไม่ใช่
ไม่คิด
เหมือนปลาท่องโก
เหมือนปลาท่องโก
ทุกคนลองไปกิน แต่ว่ามันน่าจะมีวันนี้วันเดียว
ไม่ไม่ที่อ่านที่ไปเห็นมาคือตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบห้า
ซึ่งวันนี้วันที่
ซึ่งวันนี้วันที่สิบสองซึ่งคลิปนี้ลงก็น่าจะหลังวันที่สิบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นเสียใจด้วยคนที่ไม่รู้
เขาไม่ได้จ่าย
เราจ่ายเองอ๋อใช่เราคืนตังค์แต่ถ่ายหมดก่อน
ชิว
เป็นไงเป็นไงบ้าง
ง่วง เหนื่อย ง่วง
Bye bye ส่งน้องไอขึ้นนอน ขึ้นนอน ขึ้นตึก
ยังไม่อาบน้ำเลย
จ้าดา มันคือครบรอบ สี่สิบ ปี ครบรอบ สี่สิบ ปี เค เอฟ ซี นะคะ ก็เลยมีแบบเป็นเหมือนแคมเปญอาหารออกมา feel แบบ combination น่าอร่อยมั้งไม่รู้ โดนัทใหญ่มาก มีโดนัทสองอันประกบอยู่ทุกคน เหมือนว่าโดนัทเพื่อนบอกว่าโดนัทเป็น feel ปาท่องโก๋ อะ ไม่รู้ว่า feel แค่ไหน ส่วนซอส เป็นซอสแบบเผ็ดๆ เท่าที่เพื่อนเคยรีวิวให้ฟัง ขอชิมแป้งก่อนละกัน โอเค จะพยายาม
ตอนนี้ออกมาอ่านที่ จามสิบแล้ว ใช่ ออกมาอ่านกับเนเน่ ซึ่ง เนเน่ไปหาหนังสืออ่านอยู่ ปีสามมันว่างอะเนาะ เด็กฝึกงานก็นี่แหละ อ่านต่อไป
ตอนนี้เราอยู่กับสุดทวินชีสเบอร์เกอร์ บี เค เค ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ที่ เรากินทุกครั้งที่มีงานเทเลย ที่แบบว่าถ้าเขามาขายนะ เราก็จะกินทุกครั้ง ใช่ อร่อยมาก สั่งมาเป็นเบอร์เกอร์ปลานะคะ แล้วก็เพิ่มไข่ ทีนี้ได้อีกอันหนึ่งมาด้วย คือจำชื่อร้านไม่ได้ น่าจะแพรวพราวหรืออะไร something คือเป็น Slurpee ที่มีแบบมีส้ม มีอันนี้ แล้วก็แบบซี่นะ เป็น Slurpee แล้วก็เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็น ซึ่งสนใจอันนี้มาก ถามว่ามันคืออะไร มันคือฝรั่งอะทุกคนแล้วมันเป็นฝรั่งที่ ทีนี้ก่อนที่เราจะมากินกัน ก็จะบอกไว้ว่า คือ vlog week ของเราอะอาจจะต้องจบภายในวันนี้นะคะ เพราะว่าคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากอ่านวิจัย อ่านวิจัย อ่านวิจัย คลิปนี้ขอลาไปกับชีสเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ปลานะคะ บ๊ายบาย